คุณโยมเอ้ย ถ้าใครได้ทำแล้วทำให้ร่างกาย จิตใจของตัวเองได้คิดอย่างนั้นมันสั่งหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานั่นคือการทำบุญได้คุณงามความดีมากมายมหาศาล นะ นี่แหละ วิญญาณังอนิจจา วิญญาณไม่เที่ยง ความรู้เป็นของไม่แน่นอน ความรู้นี่ในส่วนนี้มันคือความรู้สึกนึกคิด อย่างที่เราคิดอยู่นี่ มันเป็นจิตวิญญาณของเราที่พูดออกไป เราคิดด้วย เรานึกด้วยที่เราพูดเนี่ยว่า เราจะพูดอะไร เราจะทำอะไร นี่แหละคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเรา รู้ขันธ์ทั้งห้าของเราแล้วนะมันไม่ใช่ตัวตน มันไม่เที่ยงทั้งหมดทั้งมวล นะมันไม่ใช่ตัวตนมันไม่เที่ยงทั้งหมดทั้งมวลเพราะฉะนั้นแล้วความทุกข์เกิดจากไหน นะคุณโยมความทุกข์เกิดจากไหน นะ นี่แหละ ความทุกข์เกิดจาก การเกิด นะความทุกข์มันเกิดจากการเกิด อย่างที่เราสวดมนต์นั่นแหละที่เราพูดว่า ชาติปีทุกขา แม้ความเกิด ก็เป็นทุกข์ชราปีทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ พอเรามีอายุสูงขึ้นมากปวดขาวะ ปวดขาวะ ง่วงนอนบ่มัน ย่างเดินครับไปใส่มาใส่ข้องบ่มัน นะแต่ก่อนเนี่ยย่างไปปิ้วตัวปิ้วเลยนะยิบปั๊บยิบปั๊บเนี่ย พอเนี่ยเห็นไหม ชราปีทุกขาเนี่ยพอ เริ่มแล้วความแก่ก็เป็นทุกข์คือทุกข์จังไดมันไปไหนมาไหนไม่สะดวกสบาย มันเกิดโอ้ยคือยางซ่าจะเนาะคือเมื่อยจะเนาะเฮ็ดหยังก็เมื่อยจะเนาะหงุดหงิดให้ตัวเอง เป็นไหมคุณโยมคุณโยมเป็นไหมเรายังเป็น อายุมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราตอนนี้เรา49จะ50แล้ว นะเราขอลดลง49อยู่นี่ไม่เอาหรอก50 50ไม่เอาเอา49ใช่ไหมคุณโยม นั่นแหละ กลัวอายุเพิ่มขึ้นแล้วมันทำให้ตัวเองนั้น เหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อย นี่ถึงไม่อยากจะแก่ นะนั่นแหละ นะมรณะปีทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์นี่สรุปแล้วเนี่ยความตายของเราเนี่ยมันก็คือทุกข์ ขนาดญาติพี่น้องเราเสียใจ เราก็ยังทุกข์ตามเลย นับภาษาอะไรกับคนที่เรารัก จะจากไปนะมันเป็นเรื่องธรรมดา จะอยู่ จะจากเป็น หรือจะจากตาย มันก็มีความเศร้าโศกเสียใจอยู่แล้วเป็นธรรมดา นะคุณโยมอันนี้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีสติ มีจิต ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณโยมทำอะไรคุณโยมตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพียงแค่นั้นนะชีวิตการดำรงชีวิต อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ทุกข์ก็จะหมด อย่าไปยึด นะ คนเรานะมีสองประเภทอย่างที่เราบอกมีคนทั้งรักและก็ทั้งคนทั้งเกลียดเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องสนใจนะเราไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นใครจะรักใครจะเกลียด ก็เราไม่ต้องไปอะไรมากมายกับชีวิต แค่นั้นเอง นะเหมือนกับเราสวดมนต์เมื่อเช้าที่คำว่าโสกัปปริทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสุปิทุกขา นะแม้ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ นะก็เป็นทุกข์นี่แหละ อย่างเรานั่นน่ะ มันทุกข์ที่ไหนมันทุกข์อยู่ตรงไหน มันทุกข์อยู่ที่ใจของเราเพราะฉะนั้นแล้วเรา ถ้าเราทำใจได้ก็คือทุกอย่างนั้นน่ะ มันจะปกติหมด เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของเรา นะไม่ใช่แค่ร่างกายนะคุณ มันอยู่ที่ใจแล้วก็ของเราด้วยนะใจเราเนี่ย จะให้เราทำไหม นะ หรือบางคนอยากจะทำแต่ไม่เห็นดอกเมื่อย นั่นแหละ ถ้าร่างกายเราไม่ไหว แต่ใจเราไหว มันก็ทำไม่ได้เหมือนเดิม อันนั้น มันต้องขึ้นควบคู่กันทั้งหมดทั้งมวลเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าร่างกายไหวแต่ใจไม่ไหวก็เหมือนเดิม สรุปแล้วก็คือ นะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะมันเป็นองค์ประกอบของขันธ์ทั้งห้า นะ เมื่อชีวิตของคนเราเกิดขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไปตามกาลเวลานะคุณโยม นะเรา